นี่เป็นแพรวาลายขอพระราชทานนี่เป็นสีชมพูนะคะผ้าตัวตัวนี้ลูกค้าสั่งตัดมานะคะตัวนี้เป็นผ้าแพรวานะคะลายขอนะผ้าตัวนี้ก็มีหลายสีเลยเดี๋ยวมาดูสีกันค่ะ มีสีแดงนะคะสีแดง นะคะลายขอเห็นไหมลายขอจะไม่ใหญ่มากใครไม่ชอบลายขอใหญ่ๆก็สามารถตัวนี้ได้เลยนะคะผืนละสามร้อยเก้าสิบนะคะไปนะคะเป็นสีเทาค่ะ สีเทาสวยมากเลยอ่ะสีเทานะคะ จ้ะแล้วก็ต่อไปเป็นสีฟ้า สีฟ้าค่ะ สีฟ้าสวยมากนะคะ สีฟ้า ต่อไปนะคะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลือง ตัวนี้เป็นเหลืองทองนะคะผืนละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สีสุดท้ายนะคะเป็นสีชมพูกะปิค่ะ สีชมพูกะปิสามารถสั่งกันเข้ามาได้ผืนละสามร้อยเก้าสิบบาทหรือสั่งตัดใช้ผ้าจากทางร้านนะคะตัดอัดกาวทางร้านตัดอัดกาวให้เรียบร้อยนะคะสามารถสั่งตัดกันเข้ามาได้หรือใครไม่อยากตัดสามารถสั่งผ้าไปตัดกับร้านอื่นก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ